เพลง APT ของโรเซ่ประสบความสำเร็จเพราะบรูโนมาจริงไหม คลิปนี้เรามาลองดูกันครับ โรเซ่เล่น demo เพลงต้นฉบับ APT และเล่าว่าบรูโนมามีส่วนช่วยให้เพลงนี้โด่งดังได้อย่างไร โรเซ่ได้เล่าถึงช่วงเวลาที่ blackpink พักวง และเธอได้ไปลองทำเพลงในสตูดิโอ เธอเล่าถึงการเล่นเกมดื่มกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งนำไปสู่การสร้างสรรค์ท่อนฮุกติดหูที่เป็นเอกลักษณ์ของเพลง APT เธอยังได้เปิดเผย demo แรกของเพลงนี้ โดยไม่มีส่วนของบรูโนมาซึ่งเธอได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงที่บรูโนมาก็เซ็นสัญญาอยู่ด้วย โรเซ่จึงตัดสินใจส่งเพลงนี้ให้บรูโนมา แม้จะมีคนทักท้วงว่าเพลงอาจจะไม่จริงจังเกินไป แต่บรูโนมากลับเข้าใจแนวคิดของเพลง และช่วยเพิ่มความเป็นร็อกกลิ่นอายแบบบรูโนมาเข้าไป รวมถึงการเพิ่มเสียงกลองและเอฟเฟกต์ euphoric ในช่วงท้ายเพลงด้วยนะครับ จากนั้นนะครับโรเซ่ก็หยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อเล่น demo เพลง APT ต้นฉบับระหว่างคุยกับฮอเวิร์ดในรายการโชว์ของเขาเนี่ยการจะบอกว่า APT ประสบความสำเร็จเพราะใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมองว่าไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะ
Cherry pick me from your favorite dream. Uh-huh, uh-huh. We've been talking seven days a week. Uh-huh, uh-huh. You can hold my body through.